เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมคนเดิม ตามที่คุณนะครับวันนี้เราจะมาเล่น มินิเกมกันครับ ถามว่าเป็นอะไรมาเมื่อกี้ไปกินน้ำครับแดกน้ำมา สตรีมก็ไม่ดูเลย แล้วไม่ผม ถ้าอยากให้ผมเล่นเซิร์ฟอะไรก็คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวแกะหูฟังก่อน ผมก็ซื้อหูฟังใหม่ พี่ผมซื้อมาสามอัน มันก็ให้ผมมันหนึ่งครับมันอีกสองอันมันก็เอาครับ มันให้ผมอันที่เชี่ยมาก แต่มันก็พอใช้ได้แล้วครับ <coughs> อ่ะวันนี้เราจะมาฆ่าพวกนี้กันนะครับ อืมเซิร์ฟอะไรดี ปราบ อ่าประมาณนี้ เราจะวิ่งไปเอาของตรงกลางนี้ไหม น่าจะไม่ดีนะ มันน่าจะเอาไว้ตรงนี้ได้อะ เออที่จริงเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ดูคนดูด้วยนะ